จุดมุ่งหมายภายในบนเส้นทางชีวิต ผมเข้าใจความจริงที่คุณกำลังบอก แต่ผมคิดว่าคนเราต้องมีจุดมุ่งหมายบนเส้นทางชีวิตนะ มิฉะนั้นเราคงเคว้งคว้างน่าดู จุดมุ่งหมายก็หมายถึงอนาคตไม่ใช่หรือ แล้วเราจะทำให้มันสอดคล้องกับการอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร เวลาเดินทางมันช่วยได้มากถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน หรืออย่างน้อยรู้ทิศทางที่กำลังมุ่งหน้าไป แต่อย่าลืมว่าสิ่งเดียวที่เป็นจริงที่สุดในการเดินทางคือก้าวย่างที่คุณกำลังดำเนินอยู่ณขณะนี้เท่านั้น เส้นทางชีวิตมีทั้งจุดมุ่งหมายภายในและภายนอก จุดมุ่งหมายภายนอกคือไปให้ถึงเป้าหมายปลายทาง บรรลุสิ่งที่คุณตั้งใจ ทำมันให้สำเร็จ แน่นอนว่าแฝงในถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ถ้าปลายทางของคุณหรือก้าวที่คุณกำลังจะเดินในอนาคต ดึงความสนใจของคุณมากจนมันสำคัญกว่าที่คุณกำลังก้าวอยู่ในขณะนี้ คุณพลาดจุดมุ่งหมายภายใน แล้วมันไม่เกี่ยวกับที่ไหนที่คุณกำลังไปหรืออะไรที่คุณกำลังทำ แต่เป็นเรื่องของทุกสิ่งที่ทำ คุณทำมันอย่างไร มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ แต่เป็นสิ่งที่คุณกำลังทำ ด้วยระดับของสติรู้ตัวที่มี จุดมุ่งหมายภายนอกเป็นมิติแนวราบของกาลอวกาศ Space and Time ส่วนจุดมุ่งหมายภายในเป็นการลงลึกไปหาจิตเดิมแท้ ในมิติแนวดิ่งของปัจจุบันที่ไร้กาล การเดินทางภายนอกอาจเดินทางเป็นล้านก้าว แต่การเดินทางภายในมีเพียงก้าวเดียวนั่นคือก้าวที่คุณกำลังเดินอยู่ณขณะนี้ เมื่อคุณตื่นรู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้งขึ้น คุณตระหนักว่าก้าวเดียวที่ว่าประกอบด้วยทุกก้าวในตัวเอง รวมถึงจุดหมายปลายทางด้วย มันแสดงออกอย่างดีพร้อมที่สุด เป็นการกระทำที่งดงามและมีคุณภาพสูงสุด มันจะนำคุณไปหาจิตเดิมแท้แล้วแสงแห่งปัญญาจะสาดส่องมัน นี่เป็นทั้งจุดมุ่งหมายและความสำเร็จของการเดินทางภายในที่เป็นการเดินทางเข้าไปในตัวเอง มันสำคัญด้วยหรือว่าเราจะบรรลุเป้าหมายภายนอกหรือเปล่า ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในโลกนี้ มันจะสำคัญกับคุณตราบเท่าที่คุณยังไม่ตระหนักรู้จุดมุ่งหมายภายใน แต่หลังจากนั้นจุดมุ่งหมายภายนอกจะเป็นแค่เกมที่คุณอาจเล่นต่อเพราะยังสนุกอยู่ มันยังเป็นไปได้ด้วยที่จุดมุ่งหมายภายนอกอาจล้มเหลวไม่เป็นท่า ทว่ากลับบรรลุจุดมุ่งหมายภายใน หรือกลับกันที่ยิ่งเป็นเรื่องปกติมากกว่าด้วยซ้ำ ที่ดูภายนอกเหมือนร่ำรวย แต่ภายในนั้นยากจนแสนเข็ญ หรือดังที่พระเยซูตรัสไว้ว่า ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน และในที่สุดไม่ว่าจะช้าหรือเร็วจุดมุ่งหมายภายนอกทุกอย่างจะต้องแตกสลายไปอย่างแน่นอนที่สุด เพราะทุกสิ่ง ล้วนอนิจจัง ยิ่งคุณตระหนักได้เร็วเท่าไหร่ว่าจุดมุ่งหมายภายนอกไม่อาจทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มได้อย่างยั่งยืน ยิ่งดีเท่านั้น เมื่อคุณเห็นข้อจำกัดของจุดมุ่งหมายภายนอก คุณจะเลิกหวังในสิ่งที่ไม่จริงแท้ที่คิดว่ามันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณจะให้ความสำคัญกับมันน้อยกว่าจุดมุ่งหมายภายใน ไม่มีอดีตเมื่ออยู่ในปัจจุบัน ที่คุณบอกว่าการคิดหรือพูดถึงอดีตโดยไม่จำเป็น เป็นวิธีหนึ่งที่เราใช้หลีกเลี่ยงปัจจุบัน แต่นอกจากอดีตที่เรายังจดจำหรือยังยึดอยู่กับมัน มันไม่มีอดีตอีกชั้นที่หยั่งรากฝังลึกในตัวเราหรอกหรือ ผมหมายถึงอดีตที่เราไม่รู้ตัว อดีตที่เป็นตัววางเงื่อนไขในชีวิต โดยเฉพาะจากประสบการณ์ในวัยเด็ก หรือจากชาติที่แล้วเลยก็ว่าได้ ไหนจะเงื่อนไขทางวัฒนธรรมในภูมิลำเนาที่เราอาศัย และยุคสมัยที่เราอยู่อีกล่ะ ทั้งหมดนี้เป็นตัวกำหนดวิธีที่เรามองโลก วิธีที่เราตอบสนอง กำหนดสิ่งที่เราคิด วิธีที่เราดำรงชีวิต รวมถึงความสัมพันธ์ที่เรามี เราจะรู้ตัวกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร หรือจะกำจัดมันได้อย่างไร ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นยังจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ อะไรจะหลงเหลืออยู่เมื่อมายาลบเลือน ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะสืบสาวอดีตที่คุณว่า ยกเว้นมันจะปรากฏตัวออกมาตอนนี้ในรูปของความคิดอารมณ์ ความใคร่อยาก ปฏิกิริยาตอบสนองหรือเหตุการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่คุณจำเป็นต้องรู้ เดี๋ยวปัจจุบันก็ท้าทายมันให้ปรากฏออกมาเอง ถ้าคุณยิ่งขุดคุ้ย รังแต่จะพบหลุมที่ไม่มีก้น มีแต่ลึกลงไปเรื่อยๆ คุณอาจคิดว่าต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อจะได้เข้าใจมัน หรือหลุดพ้นจากมัน หรือจะพูดอีกอย่างว่า อนาคตจะทำให้คุณเป็นอิสระจากอดีต ทั้งหมดล้วนเป็นมายา มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นอิสระจากอดีตได้ การใช้เวลามากขึ้นไม่ทำให้คุณเป็นอิสระจากเวลา การเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบันต่างหากที่เป็นกุญแจสู่อิสรภาพ พลังแห่งจิตปัจจุบันคืออะไร ไม่มีสิ่งใดนอกจากความรู้ตัวทั่วพร้อมที่จิตของคุณจะหลุดพ้นจากรูปแบบความคิด ฉะนั้นจงจัดการกับอดีตในระดับของปัจจุบัน ยิ่งคุณให้ความสำคัญกับอดีต คุณยิ่งเพิ่มพลังให้มัน และยิ่งสร้างตัวตนจากมัน อย่าเข้าใจผิด ความใส่ใจเป็นเรื่องจำเป็น แต่ไม่ใช่ใส่ใจกับอดีตอย่างที่มันเป็นอดีต จงใส่ใจกับปัจจุบัน ใส่ใจกับพฤติกรรม ปฏิกิริยาตอบสนอง อารมณ์ความคิด ความรู้สึก ความกลัว และความใคร่อยากที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ในตัวคุณย่อมมีอดีตอยู่แล้ว ถ้าคุณสามารถรู้ตัวมากพอที่จะเฝ้ามองสิ่งต่างๆ โดยไม่วิเคราะห์ ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ตัดสิน คุณจะรับมือกับอดีตและจัดการสลายมันได้ด้วยพลังแห่งจิตปัจจุบัน คุณจะไม่หลงเข้าไปในอดีต แต่จะก้าวเข้าสู่ปัจจุบันขณะ มันไม่มีประโยชน์หรอกหรือที่จะทำความเข้าใจอดีต จะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้หรือมีปฏิกิริยาแบบนั้น หรือทำไมเราจึงสร้างบางเรื่องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหรือสร้างรูปแบบความสัมพันธ์หรือเรื่องอื่นๆ เมื่อคุณเริ่มรู้ตัวกับความเป็นจริงในปัจจุบันมากขึ้น จู่ๆคุณอาจเข้าใจทะลุปรุโปร่งเลยว่าทำไมคุณถึงมีเงื่อนไขแบบนี้แบบนั้น เช่น ทำไมความสัมพันธ์ของคุณถึงมักเป็นไปตามรูปแบบหนึ่งโดยเฉพาะ คุณอาจจำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต หรือเห็นมันชัดเจนขึ้น นั่นเป็นเรื่องดีและมีประโยชน์ แต่ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือ ความมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม นั่นจะเป็นตัวสลายอดีต เป็นตัวที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น อย่าพยายามเข้าใจอดีต แต่จงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อดีตไม่สามารถอยู่รอดในปัจจุบัน มันอยู่ได้เมื่อคุณหลุดจากปัจจุบันเท่านั้น